ไม่ทำอะไรเลยแบบนี้
ฟิกเกอร์ย่ำกำหม่อม
หยาบแล้วครับมาดิครับมาดิครับ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนมวลชนทุกท่านด้วยครับนี่ครับบริโอนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในหน้าจอที่คุณคุ้นเคยกันนะครับผมกับเกมที่คุณคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ ขวัญใจมหาประชาชีเฮ้นะครับผม กับ ROV นั่นเองนะครับวันนี้ไม่มีเสียงเกมนะครับผมก็เพราะว่าผมอัดใน iPad นะครับเวลาเปิดไมค์มันจะไม่มีเสียงเกมเอเวนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Arduin ฟาร์มนะครับผมบอกเลยว่าตึงเปี้ยนะครับ ตึงแบบตึงยังไงเรามาดูกันดีกว่านะครับอัพ skill 1แล้วกันนะ cooldown น้อยกว่า นะครับ เพราะว่า patch ใหม่เนี่ย Arduin ปรับมาให้เข้าป่าได้นะตามที่ดอยเซอร์พูดไว้นะครับผมก็จะมาลองเล่นดูกันนะว่ามันไหวจริงๆหรือเปล่านะฮะ เราฟาร์ม2กองได้นะโซล่ามาดีกว่า นะครับผมแล้วก็ฟาร์ม2กองแบบตึบๆงอ เทคนิคใหม่หรือเปล่าช็อตนี้ ตอนเราเวล2เราจะฟาร์มไวนะครับเพราะเรามี skill ที่ตี creep 2เท่าได้มึงเวทกูเลยเหรอเวนด้า นี่เรีย ทันไหมเนี่ยจบล่างไปเร็วเพื่อนอีเลีย มันเวทกูอยู่เนี่ยไอ้สัตว์เห็นไหมเนี่ย ไม่ทันหรือเปล่าครับผมหรือทัน ทันหรือไม่ทันอยู่นะโอเคครับลาดได้อยู่ ไม่มี punish ด้วยตะกี้นะครับโอ้แพนด้า roam นะครับเกมนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะแพนด้า roam แต่ไม่ออกของ roam นะโคตรงงอันนี้ผมกด55นะผมไม่ได้กดแรงนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะแบบมีอะไรแบบกาวๆเกิดขึ้นได้เยอะนะฮะ <laughs> อย่างเช่นลิเลน่า offlane เป็นต้นนะผม ว่าตอนนี้ก็เสียงก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะฟึดฟัดฟึดฟัดนิดนึงนะครับ ไม่สี่ว่ะอุ้ยทำอะไรครับ อย่า act ครับอย่า act ครับอย่า act ครับ มันฟาร์มก็โหดอยู่นะมันฟาร์มไวอยู่นะตี creep lane ก็โหดนะ แรง2เท่าตึงๆอุ้ยไฮยาเตะเกมนี้เจองานหยาบอยู่นะเจอไฮยาเตะเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ลืมไปเอาของผิดออกเวทเหรอเพื่อนโอ้ตายแล้วแวน กลับมาฟาร์มหลุมนี้นะฮะ โอ้โห ไม่ฟาร์มไวอยู่นะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนี่มันฟาร์มไวมากเลยตีปกติแป๊บเดียวตาย เคเปิดมังกรเปิดมังกรมาหน่อยมาหน่อย เปิดเลยเพื่อนรอเคียอะไร มันตียัดเลยนะครับ ผมรอบอนนี่ล็อกขาแล้วกันนะผมว่าน่าจะ safe อยู่ถ้ามีบอนนี่ล็อกขาให้นะครับ ออกเป็นขวานนะเล่นตัว tank ฟาร์มก็ออกขวานนะสมัยนี้แทงฟาร์มก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้แย่ เพราะว่ามี item ฟาร์มป่าที่มันเป็นดาบ มีดพระนะครับผม มีดพระมันทำให้แทงฟาร์มไวมากขึ้นเยอะนะครับแพนด้านี่ก็จะเวกกูอย่างเดียวเลยเนาะไอ้เหี้ย นะฮะไม่เป็นไรผมฟาร์ม buff ฟ้าไปแล้วกันนะอุ้ยอุ้ยนี่เรียตึงจัดนะครับตอนนี้ ไหวปะโอ้จะตายแทนไอ้เหี้ยที่เรียจะตาย มันน่าจะตายเหมือนกันครับช็อตนี้ตัวเรามันช้านะครับต้องยอมรับอย่างนึงตัวเรามันไม่ค่อยเหมาะกับฟาร์มเพราะมันช้านะครับ ตอนนี้โดนล็อกเรียบร้อยครับผม ตัวผมมันช้านะครับ พอตัวมันช้ามันก็เล่นยากครับผม ทำอะไรครับแต่ผม buff ได้หมดนะพูดตรงๆเป็นตีนด้วยเอาว่ะ ตีไม่เข้านะตอนนี้ น่าจะต้องเอา rune เจาะมานะครับถึงจะตีเข้าแต่มันเอา object ไม่ได้นะตอนนี้เราคุมได้อยู่ตอนนี้ ผมจะขึ้นเป็นเซฟิตบิวนะครับเซฟิตเก่านะ ที่มันจะชอบเล่นแบบเป็นกึ่งกึ่งเจาะเกาะกึ่งกึ่งฟอสเคปแทงอะไรเงี้ยนะครับแนวนั้นเลย ดูดิว่าจะไหวเปล่านะสำหรับบิวนี้นะครับ นี่คือผมก็เล่นมาแบบ น่าจะเป็นเจ้าแรกๆแหละที่ได้ลงนะถ้าคลิปนี้ชนะ <laughs> ย้ำว่าถ้าคลิปนี้ชนะนะครับโอ้โห Arduin ชุดเดียวยังตายเอ้ยไม่ใช่ Arduin โอ้โหไม่ไหวว่ะโอ้ยเรียทำดีแล้วแหละ คิวเลนยังชุดเดียวตายอยู่นะถ้าเข้าดีๆนะคิวเลนมันโดน nerf มานะเผื่อใครไม่รู้นะครับผม โอเค เดินบนกูจะแตกแล้วเนี่ยอเลเตอร์อยู่นะแถวนั้นอันนี้ผมเล่นดีลองนะชื่อกังไงนะครับผม เผื่อใครงงนะว่าแบบชื่อไม่ค่อยคุ้นเอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยกูถามจริง กูถามมึงจริงๆเถอะอ้าวแหลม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 ไงแหลมไง ใครออก อะไร ออกเกมหรือ ทำไมบอนนี่เล่นเป็นแทงอ่ะมันไม่เล่นเวท ไหวไหมเนี่ยตายปะถ้าเล่นเวทตายนะจริงๆแทงไม่ตาย ไป damage ขาดครับ เอ้ยเอาว่ะสวยเขาตีปกติหรือเปล่าไม่รู้ ที่รู้ผมลงไปดีกว่าผมเป็นตัวโดนล็อกให้ก็ได้นะเอาจริง ปึ๊บอ้าวตายนะหนุ่มเรียบร้อย ไม่ได้ป้อมด้วยนะโอเคอยู่ ผมไปเคลียร์กลางอย่างรวดเร็วรวดไวเลยดีกว่านะครับ ก็ตายสอง นี่ครับแล้ว Arduin เวลา skill หนึ่ง ไม่ต้องโดนคนแล้วนะครับก็รีแล้วนะครับผมก็ดีเลยชอบนะฮะ ผมจะลองเอาไปเล่นแท้งดูนะเอาไปเล่นโรมมิ่งดูนะครับแต่ว่าเกมนี้คือเห็นมัน buff การเล่นป่ามาไง ก็ลองเล่นดูนะครับ ผู้ดีฟาร์มไวอยู่นะ นี่ผมยังออกขวานไม่เต็มนะครับผม ถือว่าใช้ได้นะเป็นตัวแทงให้ทีมได้ด้วยเกมนี้แบบไปโดนอเลเตอร์จับอะไรอย่างนี้ได้ด้วยครับ ของโคตรดี อะไร อะไร อะไรอันนี้อะไรเนี่ยดูครับความโกง งั้นหน่อยดิเพื่อน ความโกงความโกงรู้จักว่าเฮ้ยแรดไม่น่ารอดนะช็อตนี้ เฮ้ยทำไมไม่เกาวะมันแวะเกาได้นะครับโอเคได้แล้ว spear ออกขวานเต็มเลยนะครับผมว่าตอนนี้คือโอ๊ยอย่าตายนะเพื่อนโอ้โหลิเลียเจอ นี่ก็โอเคอยู่นะชิวๆ ulti เคลียร์ไป โอเค ผมว่าผมเปิดคลองยังไม่ได้วะตอนนี้ต้องไปเอา buff ฟ้าก่อนนะครับ Arduin buff ฟ้าก็โหดอยู่นะครับ cooldown ไวๆเลยชิวๆยิ่งออก spear มาด้วยนะบอกเลยว่า cooldown นี่ ชิวๆครับ 40% ตึงๆได้เลยตั้งแต่ต้นเกม ไม่ดิ spear มัน15นี่หว่าไม่ใช่20ลืม กูไม่น่ารอดนะช็อตนี้ อ้าวแดงตายแทน ได้เรียโมแต่อุ้ยบองเกงกี้เก็บ2อุ้ยไข่เข้าป้อมยังไงต่อ รอดนะครับโอเคผมตีล่างแตกได้เลยชิวๆ ตีเลยแล้วกันครับ บอกเลยว่าโอ้ยเอ๊ะ iOS มึงบ้าไปแล้วโอเค ไปเวทได้ไหมครับแบบนี้ เฮ้ยโอ้โห น่ากิน น่ากินจัดน่ากินจริงๆนะครับ โอเคเรากระทืบไปแล้วก็มีอเลสเตอร์มานะผมไม่กลัวนะเอาจริงผมไม่โดนคน อุ้ยฟิกโอ้โหตายแทนนั่นน่ะ จังสั้นพนุ่มไม่สวย เฮ้ยโดนล็อกเชียร์แล้วแล้วเป็นไฮเตะสัตว์ มาดิ โดนดูดไป ตัวเปิดเว้ย เป็นฟาร์มก็เป็นตัวเปิดได้นะคืออะไร บอนนี่ ไม่ได้ออกเวทก็แรงอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยโดนเฮ้ยยาวๆดิพี่น้องโคตรโหด โคตรโหดโคตรอันตรายนะเราจะไม่ออกก่อไฟนะครับมันทับกัน โอเค มันตึงอยู่นะเนี่ย Arduin นะครับเป็นแทงได้ด้วยนะก็ดีเลยนะครับ ใครกำลังหาตัวแทงฟาร์มนี่ผมบอกเลยว่า Arduin นี่ตอบโจทย์อยู่นะเนี่ยนะฮะ ติไวด้วยไม่ใช่เลย11วิเองโอ้โหนี่กลางเกม11วิในเกมจะเท่าไหร่โล นะครับ เคาน์เตอร์ assassin ฟาร์มโคตรดีนะฮะ Arduin เลือดแม่งเด้งรัวๆโอ้โหแต่แลแหลมอย่างนั้นรอดไหมยังรอดอยู่นะ แล้วดูการฟาร์มของเขาแบบ ไวมากนะดูฟ้านะปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผนิตปึ๊บแตกโอ้เอา แอบโดนลำสดแต่เราขาสวยอยู่ อุ้ยไหลเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันแดดหน้าวะอันนี้ก็กาวเกินนะฮะ โอ้โหแต่นี้ไม่น่ารอดนะแพนด้าเด้งเลือดอย่างนี้ ผมเดินไปปิด ตึบตึบตึบ <laughs> มันแรงอยู่เนี่ยปาด skill 1โหดจัดเลย แล้ว skill 2 cooldown มันไวด้วยนะมันได้เกาะเยอะนะผม เปิดคลองเถอะทั้งเนี้ยไปเพื่อนเราตึงโอ้โหดูดิ แรงนะเนี่ย true damage นะผมรัวๆเลย damage DOT นี่คือเยอะมากนะฮะเกมนี้ โอ้โหใช้ได้เลยเนี่ย ตึงจัด <laughs> โอเคต่อไปเราออกเป็นทอยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เราเจอสกัดเราเจออเลสเตอร์ มัน2เวทอะเอาจริงๆผมว่าทอยก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่าสกัดอเลสเตอร์ไม่ได้แรงขนาดนั้นอเลสเตอร์ damage ไม่ค่อยมีด้วยครับ ผมไม่ออกทอยแล้วกันผมออกเป็นแบบ Rock Shield ดีกว่าไฮเตะ true damage ด้วย ยังไงดีหรือดาบแดง <laughs> จะแรงไปไหมนะฮะถ้าออกอย่างนั้น ผมออกเป็น damage สักชิ้น โอ้แต่โอ้โหดูการฟาร์มครับทุกคนโคตรแรง นะดับแดงแล้วกันนะคิดอะไรไม่ออกออกดับแดง นะครับโอ้โหเดี๋ยวเพื่อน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 ไม่ใช่โอ้ยเอนซอยเอนซอยตึง เอนซอยกูตึงมากเฮ้ยลิเลียตุบตุบตุบโอ้โหผมไม่ต้องทำอะไรมั้งช็อตนี้เพื่อนตึงฮะ คิวเลนจะเข้ามาเก่า <laughs> ตุบ <laughs> โคตรโกงนะคิวเลนโดน nerf โคตรกังเลยนะฮะช็อตนี้ เอาแล้วไงแล้วเลนล่างผมมาเปิดคองพอดีนะไม่ใช่อะไร อยู่ไหมเอากลับไปแล้วว่ะ นะครับ ดูการเคเวฟครับ โคตรโหดอ่ะ โหดจัดโหดจริงมันตึงไปปะทุกคน จึบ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 โอ้โห ไวจัด ไวจัดไวจริงแล้วดูการตีป้อมนะ โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่มีคีปนะ ออกได้ด้วยเป็นไงออกแบบสไปเดอร์แมน ทำไมป้อมมันตีกูล่ะแหม ดูการตีป้อมแจ๊ทีเดียวปุ๊บอ้าวไฮเตะ ไฮเตะ <laughs> โดน slow แบบเจ็บๆนะนี่ขนาดเจอไฮยาเตะนะเนี่ย เรายังตึงได้ขนาดนี้นะครับ ไฮยาเตะตัวตบแทงนะเว้ย โหล นะฮะผมงงอ่ะว่า Arduin patch นี้ตึงนะครับ ก็แนะนำให้อ่าน patch ก่อนนะเวลาเล่นตัวอะไรนะครับ ว่าแบบตัวไหนโดน nerf อะไรมาอย่างเงี้ยนะครับ โอเคอุ้ยฮิผมเอา rune นี่มานะ rune offlane จริง ID นี้มันไม่ค่อยมี rune ไงผมเลยต้องใช้ rune offlane ไปก่อนจริงๆใช้ มันมี rune ส่วนตัวของ Arduin อยู่แล้วนะแต่ผมจำไม่ได้ว่าใช้อะไรบ้าง <laughs> ไม่เคยจริงจังสักทีเรื่อง rune เนี่ยนะโอเค ไปฟาร์มต่อโคตรไวดูดิเชี่ยดู damage นะผมเกิน คือแบบ แรงมากนะครับผม ถ้าดับแดงเมื่อไหร่นี้น่าจะหนาวเฮ้ย แต่จริงๆไฮเตะเกมนี้มันแพ้ล็อกขาแพ้แวนนะครับผมไม่ใช่อะไรหรอก นี่ก็เลยแบบโคบๆนิดนึง ไล่ไปไล่ไล่ครับไล่โอ้โหเพื่อนผลักขนาดนี้โอเคไม่ต้องทำอะไรแล้ว <laughs> ไปเฝ้าแวนดีกว่านะครับเวทไปเวทอย่างเดียวเกมนี้ ไปตรงนู้นด้วยนะครับเป็นไงใช้ข้ามขื่อข้ามกำแพงโคตรดี นะครับ ตัวมันมี mobility อยู่นะจริง Arduin ulti มันไวมากไวแบบไวเวอร์ครับ late game มันแบบ น่าเกลียดอ่ะอ้าวยืนค้างไอ้เชี่ย โอ้โหแล้วมึงจะผลักอย่างนั้นทำไมเราจะตันโดนอยู่แล้วอุ้ยล็อกขาสวย จึ๊บจึ๊บจบเลยไหม จบเลยไหม โอ้ สกัดออกกันเวทนะทีมเรามันเวทเยอะอยู่ได้อยู่ มาแล้วครับจังหวะนี้จึ๊บจึ๊บโอ้ครึ่งหลอดเกินพี่อู้โดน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 ไม่เอาไม่เอามันก็แรงอยู่นะเวท ครึ่งหลอด ยังไม่ได้ดับแดงเลย อย่าเพิ่งจบเอ้ยมาแล้วดับแดง ดับแดงแรงเลยโอ้แล้วมึงก็ออกทำไถออกทำไมโดนล็อกเลยกูชิบหายแล้ว ไม่ทำอะไรเลยแบบนี้ หยาบแล้วครับมาดิครับมาดิครับโอ้โหได้เลือดเลย หายเลยครับถึงผมถ้าออกแทงน่าจะดีกว่านี้นะผมว่าออกดาบแดงไม่ใช่ทางว่ะทุกคนแต่ก็แรงมากดูฟาร์มคีฟาร์มอะไรโอ้หายเลยเฮ้ยเดี๋ยวมึงบวกอีกแล้วเหรอทีม อันนี้ก็บ้าบวกกันเกินทีมกูนะฮะ นี่ครับปึ๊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 บ combo หายครับยังไม่ต้องกด skill อีกรอบด้วยซ้ำนะ โคตรแรง <laughs> โคตรแรงนะฮะ โอ้โห มันเวอร์ไปมันเวอร์ไปดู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  <laughs> ไอ้บ้าโอ้ดูดิทีละ800ไอ้ฉันดู damage ทีละ800เรียกญาติมาหลอกทาชีได้เลยนะตัวนี้นะฮะดูดิดูกันดูอัน object ครับ มันกด skill 2ได้รัวๆเลยครับไม่ใช่อะไร skill 2 late game นี่กี่วิวะ4วิไอ้ห่า4วิ แล้วเพิ่มเกาะรัวๆโคตรโกง โกงอ่ะแต่มันแพ้พวก true damage นะคือถ้ามันเอา true damage มาเยอะกว่านี้ผมว่าผมแพ้โอ้ยโดนล็อกเชี่ยตายนะโอ้โห ใช้เวลาโยนแล้วสินะ นาทีแห่งการโยนนะฮะช็อตนี้ ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรโอ้ยแพนด้าเฮ้ยแพนด้าแพนด้าเฮ้ยเฮ้ยมึงจะมากูทำไมโอ้จบแล้วกูจะ full combo อยู่แล้ว บอนนี่มาตามมันลาดเฉยเลยนะอยากรู้ยังว่าจบเกมนี้รับ damage หรือทำ damage เยอะกว่ากันนะ <laughs> เป็นแท้งปกติต้องรับ damage เยอะใช่ไหม นะฮะเรามาดูกันดีกว่านะเกมนี้ ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะอุ้ยอุ้ยมาดิอุ้ยต่อยโดนต่อยโดนแล้วเข้าต่อแล้วโดนล็อกเพื่อนกูล็อกขาตึงๆไปหนึ่งทีเรียบร้อยเลย อ้าวคิวเลนบอก the fuck you mean ผมตีป้อมด้วย ไม่มัน split push ไปตรงนั้นหมดเลยวะสองคนคืออะไรเนี่ยมึงไม่กันบ้านเหรอเพื่อนกูงง จบไปเถอะนะถ้าอย่างเงี้ย ถ้ามึงจะ split push เยอะขนาดนี้จบก็ได้ มันต้องกลับมาอยู่แล้วอะนะฮะ จึบจึบเฮ้ยไม่ใช่ละอันนี้โยนอันนี้โยนโยนแต่ก็แรงอยู่นะเพื่อนกูที่บ้านเฮ้ยตายแล้วครับจังหวะนี้ยังไงต่อ โยนกันรัวๆผมไม่ค่อยถึกเลยว่ะเอาจริงๆวะมันต้องออกแทงนิดนึง <laughs> ไปออกดาบแดงมันแรงไปนะครับมันออกไปทางแรงแล้วนะฮะ ตัววีแรงก็แล้วเรานะฮะ ไม่เป็นไรแวนดันคีปมาให้อยู่ผมว่าผมขายดาบแดงทิ้งดีไหมเนี่ย <laughs> มันไม่อึดเลยมันแทงให้เพื่อนไม่ได้นะครับทำได้แค่ damage โอเคสวยทำทางนะฮะสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์ alligator เกี่ยวไหมวะเฮ้ยล็อกขาไปหาแพนด้าโอแพนด้า ออกกันเวทกันเยอะนะเกมนี้นะครับผม แต่หารู้ไหมว่าเรามี damage กายภาพสุดตึงอย่าง Arduin อยู่นะฮะ เฮ้ยเอนซอยก็แรงนะเอาจริง patch นี้เอนซอยโหดนะครับ โอเคแพนด้ากด split push เป็นเลนล่างคืออะไรวะเนี่ยไปปิดดิแพนด้าเนี่ยมึงจะไปอยู่บนทำไมเยอะแยะเลยเพื่อนเดี๋ยวโดนเกาหายทีละคนเพื่อนตัวเราบางยกเว้นกู มาละมาละ มาละ <laughs> แพนด้ามันดันป้อมจริงนะเนี่ย Arduin ulti ไปแล้ว ulti ไปหาคุณแล้วคุณแพนด้าหนีทางไหนโอ้โหหนีทางตีบ้านด้วยอย่างนี้ไม่น่ารอดนะโดนคองนะ โอเค โอเคโอ้เพื่อนจะตายเหมือนกันวะเฮ้ยอย่าโดนคลิปฆ่าเพื่อน เชียละ โอ้ มันสปิดเก่งนังวะอีกฝั่ง สปิดอย่างเก่งเลยพวกมึงนี่ เดี๋ยวก่อน เอ้ย โหดูดิไม่ต้อง skill หนึ่งด้วยซ้ำ โอ้โหยาวแล้วเนี่ยช็อตนี้ยาวแล้วเนี่ย ปูนสปิดเหลี่ยมว่ะทุกคน คลองได้ก็ได้คลองเลยเหอะคลองเลย มา เอาจริงเพื่อนเราเอาจริงเราจะไม่โดนลาด เราเปิดจริงไม่ติงนาง คลิปเราไม่ค่อยสูงนะแต่ว่าเราเปิดได้อยู่ แล้วทู damage ตึงครับดูดิ โอ้ยมีซอยก็แรง แล้วเลือดผมไม่ลดเลย <laughs> นี่ขนาดผมแทงให้อยู่ เลือดไม่ลดดูดิครับโคตรโกง แล้วนี่ได้ก่อให้แรดเป็นไง ผมเปิดกลางเลยนะทางนี้ สกัดมึงก็ห้าวเกิน โอ้ยสกัดเอ้ยไม่กลับบ้านกลับช่องนะเราไปครับ ไปตายสกัด ผมมาปิดจริงนะผมมาปิดคุณจริงนะสกัด เอาแล้วครับจังหวะนี้จึ๊บ โอ้โหติดคือ ไม่เป็นไรไม่ใช่ติดคือติดคีป โดนล็อกขาโดนดูด จวบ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  skill หนึ่งโดนทีเดียวไปหวัน ขอ legendary ได้ไหมเกมนี้ มันเคลียร์ก๊อตไวจังวะ เก่งเกินพี่ มามีเกราะหนาๆตึงๆอยู่แล้วเกมนี้ ดูครับความหนาของเกราะ โหดจัดปรัชแม่งตึงนะฮะ แล้วครับคลิปเข้าบ้าน เกาตูดแน่นอน ไงก็เกาแล้วตันไม่โดนนะตีบ้านเถอะอะไรเงี้ย เฮ้ยทำอะไรโอ้โห จะเอา legendary สักหน่อยเกมนี้นะไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ตัวมันช้าครับข้อเสียคือตัวช้าแต่ความแรงนี่เรามาดูกันเท่าไหร่นะฮะบวก56เลยเหรอวะนะฮะแรงฝึกหัด โอ้โหไม่ M ด้วยนะฮะบอนนี่ได้ M ไปนะครับเพราะเราตัวเรามันช้าจัดนะ damage เท่าไหร่16เอาก็ไม่ได้เยอะนี่หว่า <laughs> เรา damage ไปเยอะไปนิดนึงนะฮะโอเคก็จบไปสำหรับเกมนี้นะก็เล่นให้ดูว่ามันตึงนะฮะแต่ก็ไม่ได้ตึงมากนะครับเพราะมันช้านะครับมันไล่ตามพวกไอ้แพนด้าไม่ทันอยู่แล้วนะครับแล้วก็พวกสกัดเนี่ยเมื่อกี้ก็ไล่ไม่ทันนะฮะ ก็เล่นให้ดูนะครับว่ามันเป็นจังใส่มันเป็นจังสั้นนะครับผมก็สำหรับ Arduin Farm เซต item ประมาณนี้ผมว่าเปลี่ยนดาบแดงออกเถอะนะครับมันแทงยากไม่ มันเลือดไม่เยอะพอนะครับผมเอา rune มาไม่ได้เลือดเยอะขนาดนั้นด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะแต่จริงถ้าได้ legendary นี่กูน่าจะได้ M ป่าวะเพื่อน น่าจะอย่างนั้นนะแต่ว่ารถเราไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะบอนนี่เขาเซตจังหวะให้ดีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเกมนี้ ก็ต้องให้เขาไปนะ แต่เราอันดับ2นะครับ ก็ไม่ได้แย่นะ ไม่ตายเลยนะครับผม <laughs> ก็แหน่ดิที่เป็น Arduin นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาแนะนำ Arduin ฟาร์มเพียงเท่านี้แหละนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ครับ part หน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม ไปแล้วแต่ damage เราเยอะกว่าแวนนะเนี่ย <laughs>